วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประนอมอาจหาญ ครูสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูนครราชสีมา วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม วิชาเอกหลักสูตรและการสอน บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2528 โรงเรียนบ้านตะโกโคก อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ย้ายมาดำรงตำแหน่งในโรงเรียนโคราชพิทยาคมในปีพุทธศักราช 2555 มีความรักและความศรัทธาในอาชีพครู และมีครูผู้เคยสอนตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ภูมิใจ และยึดครูแม่เป็นแม่แบบค่ะ ความประทับใจในการทำงาน คืองานอาชีพครูนั้นเป็นงานที่มั่นคง ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น และมีความรักผูกพันศรัทธาในอาชีพครูค่ะ ชอบบรรยากาศในโรงเรียนโคราชพิทยาคม สถานที่ทุกสถานที่สามารถเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากถึงเพื่อนครูและลูกศิษย์ คือการทำงาน การใฝ่เรียนรู้ และการที่เป็นคนมีจิตอาสาค่ะ คติประจำใจ มุ่งมั่น ตั้งใจ ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปทุม อาจพินิจ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคราชพิทยาคม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา จบปริญญาตรี วุฒิการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูที่โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ในปีพุทธศักราช 2527 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนโคราชพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาอยู่ที่นี่ 37 ปี แต่รวมเวลาราชการทั้งสิ้น 41 ปีค่ะ ครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือ และที่สำคัญทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเรามั่นคงขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติราชการในตำแหน่งครู มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพ่อแม่ผู้ปกครอง ในการอบรมสั่งสอนให้บุตรหลานของท่านเป็นเด็กดี มีความรู้ความสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ชอบบรรยากาศของโรงเรียนค่ะ เพราะโรงเรียนมีต้นไม้เยอะบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ ได้รับคำชื่นชมจากผู้มาเยือนอยู่เสมอค่ะ ขอฝากสั้นๆค่ะ ขอให้ทุกคนรักโรงเรียนโคราชพิทยาคมให้มากๆ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
กับผมนายแหลมทองปราบภัย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ ปริญญาศึกษาศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชา มัธยมศึกษาภาษาไทย วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ ปีพ.ศ. 2529 ที่โรงเรียนบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาครับ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โคราชพิทยาคมปีพ.ศ. 2555 คือเป็นความชอบส่วนตัวและก็ รู้สึกมีความสุขที่ได้ สอนคนอื่น ครับ ความประทับใจใน การเป็นครูก็คือ การได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถของผู้เป็นครูครับ สิ่งที่ชอบที่สุดในโรงเรียน สะอาดร่มรื่นน่าดูน่าอยู่น่าเรียนครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงเพื่อนครูแล้วก็ ลูกๆนักเรียนนะครับก็คือ การทำงานนะครับ มันย่อมมี ปัญหาเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาปัญหามาเป็น อุปสรรคนะครับให้มันเป็นอุปสรรคในการทำงานให้เราคิดซะว่า ปัญหานั้นก็คือ หน้าที่ของเรานะครับที่จะต้อง หาวิธีแก้ไปด้วยนะครับใน พร้อมกับการทำงานครับ สำหรับคติประจำใจนะครับอดีตคือประสบการณ์ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตครับ
กับผมนายกล้าณรงค์ ผดุงชีพครับ ตำแหน่งช่างปูนช.4 ประถมโรงเรียนสุขานารีมศ.1 ถึง 3 โรงเรียนอุบลรัตน์ บรรจุงานเมื่อวันที่ 1 สิงหา 2529 มีส่วนร่วม ที่ทำให้โรงเรียน โคราชพิทยาคมได้รับรางวัลพระราชทาน บรรยากาศร่มรื่น เด็กน้อยมีความสุข ที่ได้ อยู่ในโรงเรียนที่มีบรรยากาศร่มรื่น ทำงานให้มีความสุข ขออย่าให้ เหนื่อยกับการทำงาน คิดว่างานเป็นหน้าที่ของเรา ทำงานอย่ากลัวเหนื่อยเพราะเป็นหน้าที่ของเราเป็นชีวิตของเรา
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพี งสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวง